สวัสดีค่ะ วันนี้ทุกคนนะคะก็อยู่กับพอดแคสต์ของเบอร์เด็ดอีกแล้วนะคะ ในวันนี้เป็นตอนที่ 4 นะคะ กับร้านดีเบอร์เด็ดรีวิวให้ค่ะ โดยวันนี้นะคะเราอยู่กับร้าน
ค่ะ คือเดิมเนี่ยชื่อนวลจันทร์แล้วคนบางครั้งก็เรียกนวลบางทีก็เรียกจันทร์นะคะ แต่จริงๆแล้วเนี่ยอยากใช้จันทร์มากกว่านะคะ
อือฮึ
ชื่อร้านก็คือครูจัน
อืม
The Richest Sim ค่ะ
อืมโอเคค่ะ แล้วก็ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวเรามาแนะนำตัว พี่นวลกันอีกรอบนะคะ ก็คือ
เดิมมาสมัยก่อนชื่อนวลจันทร์ตอนนี้เปลี่ยนชื่อใหม่เป็นชื่อตวงรัตน์ค่ะ
อือฮึ
ตวงรัตน์นามสกุล
อืมตวงรัตน์
ภัยพัฒน์
โอเคค่ะ พี่ตวงรัตน์พี่นวลนะคะ
ค่ะ
กับร้าน
ค่ะครูจันทร์
ครูจัน The Richest Sim นะคะ โอเค พี่นวลรู้จักเบอร์เด็ดจากที่ไหนเอ่ย
ค่ะ ค่ะแต่ก่อนนี้คือเรามีเบอร์เยอะมากอะนะคะแล้วก็ เราก็ไม่ได้โพสต์ขายที่ไหนก็ไปลงใน Facebook ตอนนี้ Facebook ก็มันจำกัดคนเพราะกลุ่มที่จะใช้เบอร์จริงๆเนี่ยเขาก็ไม่ได้ดู Facebook ตลอดนะคะ
อือฮึค่ะ
แต่ มีคนหนึ่งอ่ะเขาอยู่ใน Facebook เขาก็แนะนำบอกว่าให้ไปลงเบอร์เด็ดสิเพราะเบอร์เด็ดเนี่ยมันจะเป็นแอปที่ว่าอยู่ในมือถือทุกคนเนี่ยสามารถจะเข้าไป สแกนเบอร์หาเบอร์ดีๆแล้วก็เลือกเบอร์ได้อะไรเงี้ยก็เลยลองติดต่อทางเบอร์เด็ดดูค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ติดต่อรู้สึกประมาณ7 หรือ 8 ปีที่แล้วนะ
โอ้เท่ากับว่าพี่นวลก็อยู่กับเรามา7 ถึง 8 ปีกับเบอร์เด็ด ถ้าแบบหลายคนที่เลือกซื้อเบอร์ก็น่าจะแบบเจอร้านพี่นวลกันบ่อยพอสมควรเลยนะคะ
ใช่ค่ะกับเบอร์เด็ดนะ ใช่ถ้าเกิดว่าเขาสแกนหาเบอร์ไหนอ่ะเขาก็จะเจอร้านพี่เพราะว่าร้านเรานี่เบอร์เยอะมากมีเป็นหมื่นอ่ะเป็นหมื่นเลขหมายค่ะ
แล้ว อืม ใช่ดิมก็จำได้ค่ะเพราะว่ามีช่วงหนึ่งที่ทำคอนเทนต์แบบว่าแนะนำเบอร์ก็จะมีร้านของพี่นวลเนี่ยเด้งมาเป็นอันดับแรกๆที่ดิมค้นหาอยู่เหมือนกันเลยค่ะโอเค
ค่ะ
ทีนี้เรามาในส่วนของการรีวิวเบอร์กันค่ะ
ค่ะ
ถ้าสมมุติตอนเนี้ย
ค่ะ
มีคนกำลังมองหาเบอร์มงคลพี่นวลมีเบอร์เด็ดๆหรือเบอร์มงคลแบบไหนที่มาแนะนำให้กับผู้ฟังของเรากันบ้างคะ
ค่ะส่วนตัวเองเนี่ยชอบเบอร์ที่มันขึ้นต้นด้วยหมวด088อะนะคะเพราะว่ามีความรู้สึกว่าคำว่า88เนี่ยในศาสตร์ของคนจีนเนี่ย8เนี่ยมันถ้าเรา
ค่ะ
เขียนจริงๆแล้วเนี่ยมันจะคล้ายกับ infinity อะนะคะคือไม่รู้จบ
อือฮึค่ะ
ความหมายคือไม่รู้จบ
ค่ะ
8นี่ก็คนจีนชอบมากอะนะคะเบอร์ที่พี่จะแนะนำมีอยู่2เบอร์นะคะคือ 0889199156 ผลรวม 56ค่ะอันนี้ค่ะ
ค่ะ อือฮึ
แล้วก็อีกเบอร์หนึ่งคือ 0886955663 เบอร์นี้ตั้งราคาอยู่ในเบอร์เด็ดอะประมาณเบอร์ละราคาเบอร์ละนะคะ15,000 บาท นี่ถ้าเกิดคนติดต่อผ่านจากเบอร์เด็ดมาเนี่ยแล้วบอกว่าฟังมาจากรายการซูมหรืออะไรที่เรารีวิวเบอร์กันอยู่ตอนนี้นะคะพี่จะลดให้ 20% ค่ะเหลือ
อืม ค่ะ ค่ะ
12,000 ค่ะ
อืม ค่ะ
ค่ะ
โอเค แล้วสำหรับตัวความหมายของเบอร์อะค่ะ มันพูดถึงเกี่ยวกับอะไรเอ่ย
ค่ะ ค่ะจริงๆแล้วเรื่องเบอร์มงคลเนี่ยมันจะเป็นเรื่องของแต่ละศาสตร์นะคะคนก็จะตีความต่างกันไปแต่ถามว่าถ้าเราเนี่ยมั่นใจในอาจารย์คนไหนเนี่ยแล้วเราเลือกตามเขาเนี่ยส่วนใหญ่เหตุการณ์เหล่านั้นมักจะเกิดเช่นเขาบอกว่ารักจะดีรักจะรุ่งอะไรอย่างเงี้ยนะคะแล้วเราเชื่อมั่นในอาจารย์คนที่หาเบอร์ให้เราเนี่ยแล้วเราก็ใช้เบอร์นั้นไปตามความหมายนั้นน่ะมันก็จะเกิดเรื่องราวเหล่านั้นเพราะว่า
ค่ะ ค่ะ อืม
สิ่งใดที่เราเชื่อเรามักจะคิดซ้ำๆย้ำๆมันก็จะเกิดนะคะแต่ว่าคนที่แม้แต่ว่าได้เบอร์ที่ดีที่สุดไปเนี่ยราคาที่สูงที่สุดไปแต่เขาไม่เชื่อเนี่ยความหมายเนี่ยมันก็ไม่เกิดค่ะ
อืม
คุณฟังใช่ไหมคะอย่างเช่นที่บอกว่าเบอร์ความหมายเนี่ยอย่างเช่น0889199156เนี่ย
ฟังอยู่ค่ะ
มันเปิดด้วย9119เนี่ยความหมายจริงๆแล้วก็คือเราจะอยู่ในสภาพแวดล้อมที่ เหมือนกับหรูหรามีความสะอาดมีความเด่นดังอะไรอย่างเงี้ยนะคะมันเกี่ยวกับเกียรติยศชื่อเสียงเราจะอยู่สิ่งแวดล้อมแบบนี้เนี่ยถ้าคุณเชื่อเนี่ยมันก็จะเกิดเรื่องราวเหล่านี้นะคะท้าย5665เขาเรียกคู่ทรัพย์คู่โชค เบอร์เนี่ยผลรวม56 56ก็เป็นคู่ทรัพย์คู่โชคอีกนะคะมันจะเสริมเรื่องการงานการเงินความรัก คนที่ใช้เบอร์นี้เป็นคนที่มีเสน่ห์นะคะ แต่เหมาะกับผู้ชายค่ะเบอร์นี้เพราะว่า 9119เนี่ยจะเป็นเรื่องของการแข่งขันใน
อืม
เชิง ตำแหน่งหน้าที่การงาน นะคะ
อือฮึ
ส่วน 0886955663เนี่ยแนะนำเป็นผู้หญิงใช้ค่ะเพราะว่า69เนี่ยก็คือคนเนี่ยจะเป็นคนที่ เหมือน69นี่เขาเรียกว่าคู่เหมือนกับเราไปที่บ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์นะคะบ่อน้ำอมฤตน่ะมันจะมีการชุบชีวิตขึ้นมาใหม่คนที่เคย
ค่ะ
มีการเปลี่ยนแปลงชีวิตน่ะชีวิตขึ้นมาใหม่อีกครั้งหนึ่งนะคะ56ในนี้มีคู่ทรัพย์คู่โชคด้วยแล้วก็63เนี่ยท้ายเนี่ยเป็นเลขของเขาเรียกว่า เมตตามหานิยม63 63ในนิทานชาติเวรเนี่ยเขาหมายถึงกบกับ ต้นไม้อะนะคะเขาก็จะมีการพึ่งพาอาศัยซึ่งกันและกันใช่ไหมคะกบก็ไปหลบอยู่ใต้ต้นไม้ ได้ร่มเงาใช่ไหมคะกบก็จะหากินหาแถวนั้นก็จะทำให้ต้นไม้เนี่ยมีการเหมือนกับได้อาหารบำรุงต้นไม้ไปด้วยเขาเรียกว่ามีการ
ค่ะ
เกื้อกูลกันเขาเรียกเมตตามหานิยมพึ่งพาอาศัยซึ่งกันและกัน63ท้ายเนี่ยก็จะเป็นคนที่มีเสน่ห์มากมีคนเอ็นดูรักใคร่เงินทองมีใช้ไม่ขาดมือค่ะ ค่ะอันนี้ความหมายของ
เท่าที่ฟังมาเนี่ยตัวเบอร์ความหมายก็จะเป็น เรื่องหลักๆที่ดีมได้ยินเนี่ยหนึ่งจะเป็นเรื่องของการทำงานแล้วก็ เป็นเรื่องของเกียรติยศชื่อเสียงแล้วก็มีเรื่องของวาทะการใช้คำพูดทำให้คนที่ฟังหรือคนที่อยู่รอบข้างเนี่ยเอ็นดู
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็รัก
ค่ะ
อันนี้ดูเป็นเบอร์ที่
มีเสน่ห์
มีเสน่ห์ใช
แล้วก็มี่เงินใช้ไม่ขาดมืออันนี้ความหมายของเขานะคะ ค่ะ
แต่ที่เดมชอบอย่างหนึ่งเลยอะค่ะที่พี่นวลพูดมาเมื่อสักครู่นี้ก็จะเป็นในส่วนของ การใช้เบอร์ความหมายก็สำคัญเรื่องนึงแหละแต่ว่าอีกหนึ่งอย่างก็คือต้องเชื่อในสิ่งที่เขาเลือกซื้อไปมันเหมือนเป็นแรงจูงใจในการทำให้เกิดสิ่งนั้นขึ้นมาจริงๆ
ค่ะ
อัน
ใช่
นี้เป็นความคิดที่ดีมากเลยค่ะ
เพราะว่าถ้าเราได้อะไรไปอย่างเงี้ยสมมุติว่าคนเขาวางเบอร์ให้เราหรือว่าเราได้เบอร์ไปเนี่ยเราต้องถามคนขายสักนิดหนึ่งอะนะคะว่าความหมายของเขามีอะไรบ้างสมมุติว่าเขาสามารถจะบอกเราได้เนี่ยเราก็จดไว้จดไว้แล้วก็อ่านบ่อยๆอ่านความหมายนั้นบ่อยๆนะคะเรื่องราวเหล่านั้นเกิดทันทีค่ะ เกิดเร็วด้วยเพราะว่ามันเหมือนกับเรา กำหนดตัวเราอะนะคะกำหนดเป้าหมายของเราแล้วกำหนดชีวิตเราแล้วอะไรอย่างเงี้ยเราก็จะเดินทางไปตามนั้น
ชอบตรงคำว่า กำหนดทิศทางแล้วดำเนินไปตามนั้นแล้วมันทำให้มันเกิดขึ้นจริงอันนี้ดีมากๆเลยค่ะโอเค
ปักธงไว้ก่อน
ใช่
ค่ะ
ค่ะ แล้วถ้าสมมุติว่าผู้ที่ฟังคลิปนี้อยู่อะค่ะกำลังมองหาเบอร์มงคลแล้วเขา อยากได้เทคนิคในการเลือกซื้อเบอร์พี่นวลมีเทคนิคในการแนะนำเลือกซื้อการเลือกซื้อเบอร์มงคลอย่างไรคะ
ค่ะส่วนใหญ่ที่คนมาเลือกเบอร์ร้านพี่เนี่ย เขา ข้อหนึ่งก็คือเขาไม่ได้เลือกด้วยตัวเองเขาจะมีครูบาอาจารย์มีคนที่วางเบอร์ให้ผู้ที่แบบมีความรู้อะนะคะก็วางเบอร์ให้เขาแล้วก็แนะนำว่า มาซื้อเบอร์ร้านนี้สิเพราะว่าราคาไม่แพงราคายุติธรรมอะไรอย่างเงี้ยคือไม่เวอร์เลยบางคนบอกว่าราคาไม่ใช่ราคาสร้างบ้านได้อะไรอย่างเงี้ยคือเบอร์ของเราเนี่ยพอคนมาเปรียบเทียบกันแล้วก็จะบอกโอ้โหถูกมากเลย คือข้อหนึ่งเนี่ยถูกก็ไม่ใช่เป็นปัจจัยสำคัญสำคัญที่คนที่เขามาพูดเรื่องเบอร์ให้เราเนี่ยค่ะพวกอาจารย์ที่วางเบอร์เนี่ย แต่ว่าพอราคายุติธรรมก็เป็นอันดับสองใช่ไหมคะ
ค่ะ
ตอนนี้ถ้าเกิดว่าเราเนี่ยจะหาเบอร์คู่นี้คู่นั้นสมมติเขาบอกว่าท้ายเป็นเลขนี้สมมติเขา
ค่ะ
search หาเนี่ยร้านพี่มีทุกเบอร์ค่ะที่เขาต้องการมันก็เลยง่ายในการหาแล้วลูกค้าบอกว่าจะ
อืม
search หาเบอร์ไหนเนี่ยก็จะมาเจอร้านพี่ตลอด
อือฮึ
แล้วก็ร้านพี่เนี่ยจะมีเทคนิคอย่างก็คือว่าเราจะมีฤกษ์เปิดเบอร์ให้ฤกษ์เนี่ยสำคัญความหมายของฤกษ์เนี่ยมันเป็นในโหราศาสตร์ไทยเนี่ยฤกษ์เนี่ยสำคัญเพราะว่าอะไรมันเป็นหนึ่งใน18ศาสตร์ที่พระมหากษัตริย์ก็ต้องเรียนรู้นะคะ
อันนี้ ค่ะ ค่ะ
สมมุติเราจะทำอะไรก็ตามเราจะมีการดูฤกษ์ยามถูกไหมคะเพราะฉะนั้นการที่เราเปิดเบอร์ตามฤกษ์จริงๆเนี่ยมันก็จะให้ผลดีตามนั้นเลยค่ะ แล้วก็เบอร์ที่ร้านพี่เนี่ยส่วนใหญ่เวลาพี่ดูแลลูกค้าเนี่ยพี่จะต้องลงทะเบียนเป็นชื่อลูกค้าก่อนนำส่งทุกครั้ง
อืม
เหตุผลก็คือว่าถ้าเราส่งไปเนี่ยไปรษณีย์เกิดว่าช่วงที่มีโควิดเนี่ยมันก็จะ
ค่ะ
ชะลอการส่งใช่ไหมคะมันก็จะไปติดอยู่ที่ตาม ศูนย์ที่เขาจะกระจายสินค้าอะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นถ้าลูกค้ารีบเนี่ยคือรอไม่ไหวเนี่ยติดอยู่ที่ศูนย์นานๆเนี่ยเขาก็ไปออกซิมได้เลยเพราะว่าเราลงทะเบียนเป็นชื่อเขาแล้ว พี่จะเปลี่ยนเป็นชื่อลูกค้าให้หมดเลยค่ะทั้งทุกค่ายค่ะพี่จะทำให้เขาหมด นั้นลูกค้าก็จะดีใจตรงที่ว่า ไม่ว่าเบอร์จะถึงไม่ถึงฉันก็จะไปออกที่ศูนย์ได้เลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะหรือบางคนเขาอาจจะไม่รอเขาบอกว่าเขาซื้อปุ๊บโอนเงินปั๊บเขาจะไปที่ศูนย์ทันทีเลยเขาก็ได้เบอร์เลยค่ะ
อืม ก็ทำให้ลูกค้าสะดวกยิ่งขึ้นเหมือนกับแบบว่าโอนตังปุ๊บเขามีสิทธิ์ในเบอร์นั้นของเขาจริงๆเพราะว่าได้เปลี่ยนชื่อเป็นของเขาแล้วเรียบร้อยนั่นเอง แล้วก็เสริมจากที่พี่นนท์พูดถึงค่ะ
แล้วมันแปลกอย่างหนึ่งนะคะ
ค่ะ
มันแปลกเรื่องหนึ่งก็คือว่าเบอร์มงคลเนี่ยบางทียังไม่ไปถึงมือลูกค้านะคะเรื่องราวต่างๆเนี่ยที่เราเขียนเป็น คือคำว่า story เนี่ยมันมีความหมายอย่างหนึ่งว่า เวลาที่เราเดินเข้าไปในอันนี้พี่เล่าเป็นนิทานนะคะเวลาเราเดินเข้าไปในงานที่มันมีการประมูลอะประมูล
ค่ะ
auction อะคือเราก็จะเจอคนที่ใส่ชุดทักซิโดแล้วก็ใส่ถุงมือยาวๆถึงข้อศอกใช่ไหมคะ
ค่ะ
งานประมูลเนี่ยเขาจะประมูลแจกันใบใหญ่เลยตั้งอยู่กลาง hall เลยพี่เดินเข้าไป คุณเดินเข้าไปทุกคนเห็นแจกันใบนี้ไม่อยากจะประมูลถูกไหมคะเพราะมันเก่าโบราณ แล้วมันมีรอยบิ่นด้วยแต่พอคนที่เขา present เนี่ยเขาเล่าเรื่อง story ของมันอะ ว่าเนี่ยมันอยู่ในประเทศ กัมพูชาตอนนั้นน่ะถูก ล่าอาณานิคมใช่ไหมคะก็เอาแจกันใบนี้ใส่เรือเดินสมุทรมาประเทศฝรั่งเศสพระเจ้าหลุยส์โปรดปรานก็เก็บไว้ในพระราชวังของท่านจนท่านสิ้นพระชนม์เนี่ยท่านก็มอบให้กับพิพิธภัณฑ์พอเราฟังถึงตรงนี้ปุ๊บเนี่ยไอ้ราคาแจกันน่ะมันขึ้นขึ้นเรื่อยๆคุณเข้าใจว่าที่เราซื้อเนี่ยเพราะอะไรคะที่เราประมูลแจกันกันราคาแพงๆเนี่ยปิดด้วยราคาเป็นร้อยล้านพันล้านเนี่ยเราซื้ออะไรของเขาคะ
ที่มาแล้วก็เรื่องเล่าของตัวแจกันตัวนั้น
ใช่เราซื้อ story ซื้อ story ของเขาเพราะฉะนั้นเวลาเราซื้อเบอร์เนี่ยเราไปซื้อที่เซเว่นก็ได้ใช่ไหมคะเราไปซื้อที่ศูนย์ก็ได้แต่ว่าทั้งสองแห่งเนี่ยไม่มี
ใช่ค่ะ
story ให้เรา
อือฮึ
ราคาเบอร์มันก็เหมือนกับเราซื้อได้แต่ราคาจะถูกมากแต่ความหมายเนี่ยไม่ดีเพราะว่าเบอร์มงคลในประเทศไทยมันมีแค่1%เท่านั้น คุณจะได้เบอร์ที่ดีเนี่ย
ค่ะ
คุณจะได้เบอร์ที่ดีเนี่ยคุณจะต้องมีรู้ความหมายพอคุณรู้ความหมายคุณกล้าซื้อบางคนหลักแสนหลักล้านก็กล้าซื้อนะคะเพราะเขาฟัง story แล้วเนี่ยเขารู้สึกว่ามันใช่
เขาได้สตอรี่ที่ตรงกับตัวเขา
แล้วพอใช้ไปเนี่ย
ใช่ไหมคะ
ใช่ใช่คือตรงเลยแล้วพอใช้แล้วเบอร์มงคลเนี่ยบางทียังเดินทางไปเนี่ยระหว่างเดินทางไปหาลูกค้าเนี่ยบางทีเรื่องราวเหล่านี้ก็เกิดแล้วค่ะ
อือฮึ
เกิดก่อนที่จะไปถึงเขาด้วย
อืม
อันนี้คือขายมาประมาณเกือบ10 ปีเนี่ยลูกค้าจะมาเล่าเองนะที่บอกเขาชนกับรถ10 ล้อเนี่ย บางทีอย่างพี่ก็บอกว่าโอ้คุณโชคดีคุณต้องห้อยพระดีสิคะ เป็นพระอะไรอย่างเงี้ยแบบนั้นกับ เราเข้าใจว่าเขาต้องใส่พระที่เกจิอาจารย์ดังๆเลยเขาบอกไม่ใช่เป็นเพราะเบอร์ที่ผมซื้อจากพี่ไปเขาว่าอย่างเงี้ยพอเขาพูดปุ๊บเราก็รู้สึกว่าโอ้โหนี่ลูกค้าเชื่อจริงๆนะคะเชื่อมั่นจริงๆค่ะอันนี้เป็นเรื่องเล่านะคะ
อืม พอ เล่ามาถึงตรงนี้นี่อยากลองฟังเรื่องเล่าจากลูกค้าของพี่นวลท่านอื่นๆอีกสักเรื่องหนึ่งที่เกี่ยวกับเบอร์มงคลที่น่าสนใจอะค่ะมีอันไหนน่าเอามาเล่าต่อบ้างคะ
ค่ะ ก็เป็นเรื่องของความรักนะคะบางทีเขาก็รู้สึกว่าโอ้โหการรอคอยหรือว่าเหมือนกับเขาเรียกว่าลมพัดหวนรัก return อะไรอย่างเงี้ย นี่ความหมายเนี่ยถ้าเราใส่ให้เขาตรงกลางอ่ะ เบอร์ทั้งหมดมันมี10หลักใช่ไหมคะ ถ้ามี5445อยู่ตรงกลางเนี่ย คนคนนั้นอ่ะจะมีเรื่องของรักที่ ลมพัดหวนเขาเรียกว่ารักคืนเนี่ยกลับคืนมา แต่เราต้องถามเขาก่อนว่าเขาพอใจที่จะกลับมาคืนดีกันไหมบางคนก็ยังผูกพันกันอยู่ พอมี54หรือ45เนี่ยตรงกลางเบอร์เนี่ยเร็วมากเลยค่ะ เรื่องการคืน มาคืนดีกันใหม่มาอยู่ด้วยกันมาคือคนเนี่ยพอเรามันนานๆไปเนี่ยใหม่ๆเป็นวัยรุ่นมันก็มีอารมณ์ใช่ไหมคะอารมณ์ร้อนแรงอย่างเงี้ยพอนานๆไปเนี่ย พอเราเป็นผู้ใหญ่เนี่ยความรักมันจะเป็นอีกแบบนึง ใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นการลงตัวมันก็เลยง่ายพอ445เนี่ยพอเราวางให้เขาปั๊บเนี่ยแล้วอายุเขาได้ด้วย30กว่า40กว่าเนี่ยทุกคนก็กลับมาคืนดีกันด้วย
ค่ะ
ครอบครัวด้วยลูกอะไรอย่างเงี้ยมันก็เป็นเรื่องจริงค่ะลูกค้าก็มาเล่าว่าโอ้โห มันเร็วมากเลยเขาก็ได้ความรัก ที่ดีอะไรอย่างเงี้ย ค่ะ <chuckles>
อืม ค่ะดีมากเลยเป็นเรื่องราวที่ ก็ถ้าสำหรับคนที่กำลังมองหาเบอร์ ที่พูดถึงเกี่ยวกับความรักแล้วเขาก็กำลังต้องการความรักแบบเดิมที่เขาต้องการเนี่ยก็ อันนี้อาจจะได้เป็นเลขหนึ่งเลย5445นี่แอบจดจำเอาไว้ค่ะแอบจดจำเอาไว้
คนเดิม <laughs> เขาเรียกล
<laughs>
มพัดหวนลมพัดหวนค่ะ
ลมพัดหวนค่ะแต่พูดถึงอีกอย่างหนึ่งที่หนูว่า
ค่ะหรือรัก return ค่ะ
หลายคนต้องอยากได้ยินแน่ๆเลยถ้าเป็นเบอร์ที่เกี่ยวกับการเงินตอนนี้พี่นวลจะแนะนำเป็นตัวเลขอะไรคะ
63ค่ะเพราะว่าเงินเนี่ยมันจะมาเนี่ยมันจะเกิดจากการทำงานนะคะเกิดจากความขยันของเรา
อืม
แต่ถ้าเรานอนเฉยๆนิ่งๆเนี่ยมันไม่มา
ค่ะ
เราต้องลุกขึ้นมา
อืม
นี่63เนี่ยมันจะหรือ36เนี่ยจะเป็นเลขที่คนใช้เนี่ยมักจะขยัน ขยัน คือจะลุกขึ้นมากระตือรือร้นจะ active คือพี่อะทีแรกก็ไม่เชื่อแต่พอลองใช้เนี่ยปรากฏว่าตี 2ก็ไม่นอนตี 3ก็ไม่นอนปกติพี่นวลเนี่ยนะทุ่มนึงก็หลับแล้วเพราะว่าพี่ตื่นตี 4นั่งสมาธิทุกเช้านะคะ คนที่ใช้เบอร์พวกเนี้ยดึกๆก็ไม่นอนค่ะจะนั่งทำงานคิดงานวางแผนงานอะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้น6336เนี่ยมันเกิดจากความขยันพอขยันปั๊บเนี่ยโอ้โหเงินมา6336คือมีเงินใช้ไม่ขาดมือ มันเป็นเรื่องของเหตุและผลจริงๆอันนี้ ถูกไหมคะ
ก็เหมือนแบบเป็นแรงจูงใจด้วยแหละว่าแบบเราจะต้องตั้งใจทำมาหากินหาเงินเพิ่มขึ้น กำหนดเป้าหมายเลยอ่าฮะ
ใช่ใช่ ค่ะ
ค่ะโอเคมาถึงโอ้อันนี้แอบพาพี่นวลแบบ ถลายไปข้างๆบ่อยมาก
<chuckles>
โอเคค่ะสุดท้ายนี้เดี๋ยวเรามาฝากคนที่กำลังมองหาซื้อเบอร์มงคลกันดีกว่าค่ะว่าเขาจะหาสามารถเลือกซื้อได้ที่ไหนนะคะ
ค่ะ
เชิญเลยค่ะ
ค่ะ ก็ถ้าให้สะดวกจริงๆเนี่ยควรจะเข้าไปในเบอร์เด็ดนะคะ www.berded.in.th นะคะหรือเราโหลดจากแอป ในมือถือพวก Android iOS ได้หมดค่ะเป็นเบอร์เด็ด BERDED นะคะเราพอเรา โหลดเข้ามาเรียบร้อยแล้วเนี่ยก็จะมีช่องให้เราใส่ตัวเลขทั้งหมด10ตัวนะคะ10ตัวเลขเนี่ยเราก็ถ้าเราต้องการเบอร์เลขที่ลงท้ายเปิดปิดยังไงคุณก็ใส่เข้าไปเลยใน10ตัวนี้มันจะขึ้นมาแล้วเราก็จะเห็นว่าร้านเนี่ยมีเบอร์นี้อยู่ ส่วนใหญ่ที่ใส่เข้าไปก็จะเจอร้านพี่นวลตลอดนะคะเพราะว่าเบอร์เราเยอะนะคะก็ยินดีต้อนรับทุกคนนะคะคิดว่าคนที่มาจากเบอร์เด็ดเนี่ยพี่ก็จะดูแลอย่างดีนะคะแล้วก็มีปัญหาอะไรก็ติดต่อได้ตลอดเวลาค่ะ
โอ้ขอบคุณพี่นวลมากๆเลยค่ะสำหรับเทคนิคแล้วก็เคล็ดลับในการเลือกซื้อเบอร์รวมไปถึง
ค่ะ <chuckles>
แนะนำตัวเลขที่แบบว่าหลายๆคนถ้าฟังคลิปนี้อยู่อาจจะตามไป search เพื่อหาร้านของพี่นวลในเบอร์เด็ดกันต่อนะคะสุดท้ายนี้นะคะหากทุกคนที่สนใจก็เช่นเดิมเลยค่ะเข้าไปที่เว็บไซต์
ค่ะยินดีค่ะ
www.berded.in.th นะคะแล้วก็ถ้าจะ work มากก็ไปกันที่
ใส่คำว่าครูจันทร์
ครูจันนะคะ
ค่ะจะขึ้นเลยมีสองร้านให้เลือก
ย้ำกันอีกครั้งครูจัน The Richest Sim Shop นะคะ
ค่ะ ครูจันทร์ ค่ะค่ะ <chuckles>
โอเคค่ะ สำหรับคลิปนี้เราก็จบแต่เพียงเท่านี้ขอบคุณทั้งครูจันแล้วก็ผู้ชมที่รับชมคลิปนี้อยู่ด้วยนะคะขอบคุณค่ะ
ค่ะ ค่ะค่ะยินดีค่ะ